สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์เกตนะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเกตจะพาไปดูว่า อีซูซุโมเดล 2024 นะคะ แตกต่างยังไงกับตัวโมเดล 2023 บ้าง ที่ราคาปรับขึ้นมา 23,000 บาทนะคะ มาที่ด้านหน้าเลย อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่มา อันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าใหม่ คือเขี้ยวที่เคยมีในรุ่นโมเดล 2023 ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือจะออกแบบใหม่เลย กระจังหน้าด้านหน้า นี้ก็จะเป็นรังผึ้งนะคะ อันนี้ก็จะสวยขึ้นมาหน่อย แล้วก็โคมของไฟหน้านะคะ อันนี้ก็ยังเป็นแบบไฟฮาโลเจนเหมือนเดิม แต่ว่าที่โคมเดียวกันเนี้ยก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ จากเดิมไฟเลี้ยวก็คือจะอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ว่าโมเดลนี้ 2024 ก็คือย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก เอาไว้ใส่ไฟตัดหมอกนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ แล้วก็ตัวที่ใหม่ขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวฝากระโปรงด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น ใหม่เหมือนกันที่ราคาเพิ่มขึ้นมา 23,000 บาทนะคะ คันนี้สีขาวอยู่ที่ 628,000 ถ้าสีบรอนซ์เงินหรือสีเทานะคะ ราคาเพิ่มขึ้น 7,000 คันนี้อยู่ที่ 635,000 บาทนะคะ มาที่ด้านใน เดี๋ยวกินไปฝั่งนู้น ด้านในมีการเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็คือตัวตอนเดียวเนี้ยใส่จอมาให้แล้ว เป็นจอด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นจอ 8 นิ้ว เลยนี่ที่ รองรับ Android Auto กับ Apple CarPlay นะคะ ก่อนหน้านี้ Android Auto อ่ะจะต้องมีสายแท้ถึงจะเชื่อมต่อได้ แต่ว่าตัวนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อแบบไวเลสได้เลย แบบไร้สายเลยนะคะ แล้วก็มีตัวชาร์จที่เป็นแบบ Type C มาให้แล้วนะคะ ในรุ่นโมเดล 2024 ที่ใหม่ขึ้นมาเพิ่มเงินอยู่ที่ 23,000 บาท แล้วก็ตัวใหม่นะคะ ก็คือการออกแบบ พวงมาลัยใหม่ตรงนี้ นูนๆน่ารักกว่าตัวก่อนไหมคะ <laughs> แล้วก็ตัวเรือนไมล์นะคะ อันนี้เรือนไมล์ใหม่สวยขึ้น สวยกว่าตัวก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะ ที่ราคาเพิ่มขึ้นมา 23,000 บาท สำหรับตอนเดียว นี่ ไฟท้ายของรุ่นนี้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถ ใส่ตัวใหม่ได้ เพราะว่าเป็นบล็อกเดียวกันบล็อกเดิม นี้ไฟท้ายเหมือนตัวโมเดล 2023 นะคะสำหรับตอนเดียว 2024 มีทั้งเครื่อง 1,900 แล้วก็เครื่อง 3,000 แต่ว่าที่โชว์อยู่เนี้ยจะเป็นเครื่อง 3,000 สำหรับใช้งานบรรทุกนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาเข้ามาสอบถามเกดได้นะคะ อันนี้สีเทา 635,000 บาท อันนี้ก็จากหน้าใหม่ตัวใหม่เลย 2024 นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถ Isuzu จริงๆออกได้ทุกอาชีพนะคะ อย่างที่เกดเคยบอกไปทุกๆคลิปเลย ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกร แล้วก็ ทำรถคอกรถบรรทุกรถตู้นะคะ เข้ามาปรึกษาข้อมูลกับเกดได้ก่อนนะคะ ทักมาก็ได้โทรมาก็ได้ฝากเพจเกดด้วยนะคะ อีซูซุปากช่องเซลเกตโทร 094-693-9878 ฝากช่อง YouTube เกดด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถแอดเบอร์แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยนะคะ 094-693-9878 สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ